สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านแม่ลำไยนะคะ แม่ยายน้องน้ำอุ่นนะคะ มาถามว่าเพิ่นถือเลขบ่ เป็นจังใดก็ คือได้ยินว่าน้องน้ำอุ่นตีทะเบียนรถคันใดก็มือเลขออก
มีรถอัน ทะเบียนขั้น2038ตัวเก่า
ได้ซื้อบ่คะนี่
บ่ได้ซื้อ
ตีมือเลขออกเลยแมันบ่
เลขออกให้สิซื้อเนาะ
แม่ยายก็ซื้ออันที่ว่าน้องน้ำอุ่นบอก288กับ73นั่นบ่
แม่น
นะคะนนทิยาก็สิรีวิวให้เบิ่งนะคะเนี่ยค่ะ เพิ่นก็ขายกล้วยทอดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้ขายปลาส้มบ่ได้ขายข้าวต้มเทียนข้าวต้มมัดเพิ่นบ่ได้ขายนะคะมื้อนี้มีแต่กล้วยทอดนะคะ กล้วยทอดนะคะถุงละ10 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ กล้วยฉาบกล้วยฉาบก็มีถุงละ10 บาทคือกันเด้อค่ะเด้อบ้านใกล้เรือนเคียงผู้ใดสนใจก็มาอุดหนุนแม่ลำไยเด้อค่ะเด้อแม่ลำไยเพิ่นก็บ่ได้ขายหลายดอกค่ะ ขายพอได้ให้ค่านมหลานค่านมน้องน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เขาก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ช่วงโควิดก็ซอยกันนะคะ ขายกล้วยทอด นะคะ ใส่ถุงไว้ก็มีค่ะ ใส่ถุงไว้นี่ก็ถุงละ10 บาทนะคะ หรือผู้ใดอยากได้หลายก็นั่นเพิ่นก็ขายนะคะ สิเอา20เพิ่นก็จัดให้ได้ค่ะ แต่ว่ากล้วยฉาบนี่ถุงละ10แต่ว่าช่วงนี้บ่มีปลาเด้อค่ะเด้อบ่มีปลาก็เลยบ่ได้เฮ็ดปลาส้มนะคะ มันจะเป็นช่วง พ่อดาวเพิ่นได้ไปทอดแหเพิ่นก็สิ เฮ็ด ส้มปลามาขาย <laughs> แน่เพิ่นว่าแน่เพิ่นเว้าเสียงออกมาว่าส้มปลามีอยู่ว่าซั่นนะคะ ส่วนมากก็ขายอยู่ตามพื้นที่ล่ะค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียง ส่งทางไกลก็บ่พอสิได้ส่งดอกค่ะบ่หลายปานใดเพิ่นเว้าเรื่องส้มปลานะคะ ผู้ใดอยากกินกล้วยทอดก็มาเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านแม่ลำไยขายพอได้ค่านมน้องน้ำอุ่นนะคะ เราสิไปสอบถามเพิ่นว่าเลขน้องน้ำอุ่น ให้เลข288กับ73แล้วมือเลขออกเพิ่นมาตีทะเบียนรถเป็นหยังเพิ่นคือบ่ซื้อเฮาก็เข้าไปฟังนำกันเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยาพารวย หรือช่องนนทิยาหาเก่าในเด้อค่ะเด้อไปฟังนำกันก่อนว่างวดนี้เพิ่นบอกไปเพิ่นสิไปตีทะเบียนคันใดไปฟังนำกันเลยค่ะ ให้น้องน้ำอุ่นลงมาแม่ลูก อุ้ยน้องน้ำอุ่นก็บอกเลขเนาะพี่น้องเนาะ บอกกัน288กับ73แม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็ซื้อ73บักหลายหนึ่งมันมาออก72ผู้ลางคนเพิ่นเอาเลข288กับ73มาเรียงกันก็เจ้าว่า จับใส่กันเขาจะว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างแอดมินก็งงคือกันเนาะโอ้ยผู้ใดสิไปเฮ็ดเอาคือเด็กน้อยคือขี่รถจังซี่ แต่ว่าได้ยินแต่คุณยายเพิ่นว่ามื้อเลขสิออกเพิ่นมาตีทะเบียนนะคะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ น้องน้ำอุ่นบอกเลขงวดที่แล้วบอก288กับ73บัดมื้อเลขสิออกเพิ่นมาตีทะเบียนตรงเนี้ยค่ะ ยายเพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นว่าเลข38มันออกแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่างที่เขาเด็ก
มันก็เลยออกอีหลี
แก่ให้แล้ว
นะคะ ก็เสียดายให้ผู้ใดสิซื้อเนาะเลขตัวเก่าเนาะ
แก่ให้
ก็ว่าเพิ่นบอกเลข288กับอัน73แอดมินก็ซื้อตั้งแต่288กับ73ล่ะค่ะมันบัดออก72แต่ว่ามื้อเลขสิออกเพิ่นว่าน้องน้ำอุ่นมาตีทะเบียนรถคันเนี่ยค่ะ นะคะมาว่อนแต่อยู่นี่ตีทะเบียนรถนะคะเพิ่นก็บ่คิดว่าเลข38สิออกอีกพี่น้องเอ้ยออกอีหลีค่ะ เดี๋ยวงวด วันที่1นี่นนทิยาก็สิมาคอยติดตามนะคะว่าน้องน้ำอุ่นสิไปตีทะเบียนคันใดหรือสิบอกตัวใดนะคะ โอ้ย เป็นยายดาวก็บ่ซื้อขึ้นซื้อลง ผู้เขาเจ้าซื้อเป็นเขาเจ้าเราเลข288กับ73มาเรียงกันเขาเจ้าว่าถือทั้งบนทั้งล่างข่อยก็งงคือกันแล้วว่าเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดบ่เป็น
กับ88มันกับ8338ก็แห้งได้
เออกูได้สิตีไปปานนั้นเนาะมื้อเลขออกหมู่เจ้าก็บ่ว่ามันมาเฟียรถตีทะเบียน38เนาะ
8กับ3มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ดื้อดื้อพี่น้องเอ้ยตัวน้อยๆคือตุ๊กตานี่ขึ้นรถดีคือหยังนี่ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยมาติดตามนะคะว่า แม่ยายว่างวดนี้เพิ่นบ่ทันบอกตัวใด น้องน้ำอุ่นบ่ทันได้เว้าเลขตัวใดนะคะแต่ว่า ถ้าเพิ่นเว้าว่าจังใดก็สิมาถ่ายคลิป ให้ฟังมาสัมภาษณ์แม่ยายให้ฟังนะคะแต่ว่าเพิ่นก็ เว้า
ว่าไหม
อันที่16ผ่านมาเขาตีทะเบียนติ
ตีทะเบียนมันสิออกไปสิไปซื้อเนาะมันตีออกกัน
ตีทะเบียน38นะก็ว่ามันออกแล้วติเจ้าก็เลยบ่ได้จักบาท
บ่
เออ
มันใจ73
ซื้อ73บักหลายติบัดนี้
ซื้อพันคูณพัน
ฮะ
พันคูณพัน หมดเงิน5,000พัน
โอ้เศร้าเว้า
แล้วการซื้อ เลข88อีกเมื่อ
บ่อันนี้สิได้ตัดออกพันคูณพันซื้อ อันว่าซื้อหมดหลายอยู่แมันบ่
แม่น
ซื้อแต่แม่ยายก็ซื้อแต่73มันบ่
ซื้อ73
บัดนี้เขามาตีทะเบียนนี่ บ่ซื้อเลยบ่38 นะคะ
บ่มันออกแล้ว
อ๋อเห็นหลานมาตีทะเบียนที่บ้านออกแล้ว
มันออกแล้ว
เลยบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
บ่ซื้อจักบาทอีหลีนี่
บ่
งวดนี้เขาตีทะเบียนไป
ท่านหรือตี
เขาเว้าอีหยังไป
ท่านได้เว้าเดี๋ยวเว้าเดี๋ยวสิบอกดอก FC ก็ได้
<laughs> นี่นะคะพี่น้องเอ้ยว่ามันลิงแล้วบางเนี่ยเขาขึ้นของเขาเองเด้อค่ะบ่ได้สร้างภาพบ่ได้เฮ็ดหยังเขาขึ้นเองไปเฮ็ดเอง
ยายอยู่ปั๊มน้ำมันมาขันไปหาเพิ่นเพิ่นสิซื้อตุ๊กตาให้เลย
คือตุ๊กตาแม่ยายว่าเนี่ยค่ะ มื้อเลขออกเขาตีทะเบียนเนี่ยค่ะ ตีทะเบียนนี่รถทะเบียน 2038 เพิ่นก็เห็นอยู่หลานเพิ่นตีทะเบียนนั่นน่ะ เพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นว่าเลข2อัน3883ออกไปแล้ว เพิ่นเลยบ่ซื้อนะคะ เพิ่นก็ถือใจซื้อซื้อตั้งแต่น้องน้ำอุ่นบอกน้องน้ำอุ่นบอก288กับ73ซื้อตรงๆบ่ขึ้นบ่ลงเลยบ่มีผู้ใดได้นะคะเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่างวดสิมานี่น้องน้ำอุ่นสิบอกตัวใดตีทะเบียนคันใดนะคะ ค่อยติดตามนำกันนะคะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยบอกคือบอก73เนาะคือบ่บอก72เนาะย่างอ้องอ้อยอ้องอ้อยอยู่นี่ปันตุ๊กตาพี่น้องเอ้ยบัดมือเลขออกไปตีทะเบียนเป๊ะๆทะเบียน038โอ้ยเนาะยายเพิ่นก็บ่ซื้อเลยจักบาทเพิ่นว่า3883ออกไปแล้วเพิ่นซื้อแต่73เนาะน้องน้ำอุ่นบอก288กับ73นะเพิ่นอยากออกเนาะค่ะเลยบ่ได้นะคะ นะคะมือเลขออกเพิ่นก็มาตีทะเบียนคันนี้นะคะมีใหญ่เพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นไปก็ไปซื้อตั้งแต่7337ได้บ่ได้จ้อย เดี๋ยวเฮาค่อยมาติดตามนำกันนะคะ ว่างวดวันที่1นี่น้องน้ำอุ่นสิบอกตัวใด จะไปตีทะเบียนรถคันใดกันค่อยมาติดตามนำกันนะคะ นะคะแม่ยายเพิ่นก็สัญญาแล้วนะคะ ว่าน้องน้ำอุ่น บอกตัวใดเพิ่นก็สิเว้าให้ฟังคือเก่านะคะงวดนี้เพิ่นว่าบ่ทันได้บอกกับเลขก็เพิ่งออกได้2-3มื้อแม่ยายว่าให้ใกล้ๆมื้อเขาบอกตัวใดเพิ่นก็สิเว้าลงคลิปให้ FC ฟังนำกันนะคะก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าน้องน้ำอุ่นสิบอกตัวใดหรือจะตีทะเบียนรถคันใดนะคะมอไซค์เฮียนเพิ่นก็มีอยู่2-3คันนะคะมันจังค่อยมาติดตามนำกันเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เขาก็บอก288กับ73แต่ว่ามือเลขออกจริงๆวันที่16ที่ผ่านมาเขาบัดมาตีทะเบียนรถ2038นี่นะคะแม่ยายเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเพิ่นบอกว่าเลขตัวนี้เพิ่นออกไปแล้วเพิ่นเลยบ่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเสียดายอีหลีค่ะนะคะผู้ลางคนเพิ่นเอาเลข288กับ73ไปเรียงกันเขาเจ้าว่าเบิ่งดีๆตีไปตีมาเข้าทั้งบนทั้งล่างแอดมินก็เฮ็ดบ่เป็นนะคะจังซั่นแต่งวดสิมานี่เดี๋ยวนนทิยาก็สิมาตามให้เรื่อยๆว่าน้องน้ำอุ่นสิบอกตัวใดนะคะ เขาบอก73มันออก72ก็แต้มหนึงแต่ว่าเขามาตีทะเบียนรถคันนี้นะคะมือเลขออกจริงๆ ย่างมาตีทะเบียนมาเฟียอยู่แต่รถนะคะ แม่ยายเพิ่นก็เห็นแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่ามันออกไปแล้ว38นะคะ3883ออกไปแล้ว เพิ่นก็เสียดายอยู่ นะคะ เฮาจังค่อยมาติดตามนำกันว่า งวดนี้น้องเขาสิตีทะเบียนรถคันใดหรือเขาสิบอกเลขเป็นตัวใดนะคะ นนทิยาก็ ขอจบคลิปเลข ขอจบคลิปน้องน้ำอุ่นไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ